ตำเมี่ยงเนาะสีมือ
แม่นโดย
ของสามโมเพิ่น เมี่ยงเกลือ หมักเกลือน้อย
เลยเนาะ
ซึ่งสตาร์กินบ่ได้พิษบ่ได้หยังติ
บ่
ใครอยู่ซั่น ถือว่าแบบเคยกินนะบ่
โดย
โอ้ ตัวสตาร์แล้วเก่งในแบบ กินหยังก็ได้บ่ได้มีงบมีหยังแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันมีเนาะ
ยังบ่ทันมี
ทางเฮือนเอโมเพิ่นหรือว่าสามโมเพิ่นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันได้มีงบเรื่องหลังคาสาวต้าเพิ่นไปซื้อในอยู่เนาะกินเนาะพี่น้องมื้ออื่นยันมาบ่ทัน
แม่น
แต่เทื่อเบิดประมาณเท่าไหร่เอื้อยไปซื้อ
โอ้ยซื้อเฮาซื้อบางทีก็ซื้อชิ้นหมูโลนึงโลหนึ่ง85
โดยเนาะ ให้สาวต้าเพิ่นไว้ซื้อแล้วกิน120,000เนาะเอาอยากไปซื้อให้สร้างมื้ออื่น
โดย ขอบใจเด้อสาวแวว
ว่ายันมาบ่ทันช่วงเพิ่นดองเจ้าคือนานมาแท้ดองเจ้าเฮ็ดหยังน้อ
โทรมึงดูหา
เนาะ
บ่ยันแบบรถ
เป็นหันเป็นนี่จังเนาะเป็นนี่ได้รถบ่ได้ว่าน้ำมันบ่บ่นุ่มเพิ่นว่า
นั่นนี่นะ
รถเบิดน้ำมันตะนุ่มไม่เช็ด
โอ้ย
เดี๋ยวเองบ่อยากเบิ่งเองเนาะ
รถเบิดน้ำมันโว้ยบ่นุ่มเฮ็ดเช่นแล้ว
เออเว้าไปแล้วว่าเองบ่อยากเบิ่งเอง
จะได้เบิดอหลีบ่หรือบ่ตัวนี่
บัญชีเมาตัว จอดไปตัวยืงอยู่
ฮอดใส่แล้ว
ย่างมา
เฮ็ดบ่เมื่อคืนนี่
โดย
อันทั้ง
ไป
สามหมู่เพิ่นได้หลายอยู่บ่
บ่ซ้ำไม่ต้องน้ำหวานเนาะ
ป้าถือว่า
เพิ่นมีแต่ได้ไข่มันขับหยาบง่ายเด้อเพิ่น
บ่อยากอะคือทางชุเจ้านี่ได้แต่ได้ดอกเถาบ่
โดย
เป็นที่ละสำบายสบิดเนาะสั่งเครื่องก็ยังบ่เป็นนะมันสิว่ากรุณาสแกนไว้นงไม่หน้าเนาะบ่จื้อรหัสแล้วจะหัวเจ้าของ
แม่น
เพิ่นเทื่อสิโอนเงินกันสิแล้วจับโทรศัพท์อยู่แคมทางรถวุ่นๆเนาะ ยิ้มว่ะเนาะเออยิ้มให้หน้าตรงบิดซ้ายบิดขวาหรือว่าอ้าปากอ้า สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตาเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนสตาร์คือเก่าตอนนี้ก็ช่วงค่ำๆเนาะ ก็ สิพาพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางสาวโมเพิ่นเนาะ ตำเมี่ยงมาสู่กิน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นตำเมี่ยงหมักเรือ พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็สิไป กินกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งส้มนำกันเนาะ มื้อนี้ก็แม่นมื้อสั่งสังกะสีมาให้ มาเติมใส่เนาะที่ว่าบ่พอเมื่อวานนี้เขาว่าแล้วเขาว่ามีสังกะสี พอก็คือสิแล้วแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเป็นมื้อแล้วมื้อสำเร็จเนาะแล้วก็คือสิได้ถือเงินมาจ่ายกระทรวงกระทรวงให้เพิ่นแน่ มื้ออื่น ทางสาวตาก็กินเป็นตาเสียบตานัวเนาะก็ทำปากเจ็บๆอยู่โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อกินเมียงกันเด้อ
โดยสบายดี ตำเมี่ยงเนาะสีมือ
แม่นโดย
ของสาวโมเพิ่น เมี่ยงเกลือ หมักเกลือน้อย
เดี๋ยวน้อง
ทางสาวตากินบ่ได้พิษบ่ได้หยังติ
บ่
ใครอยู่ซั่น <laughs> ถือว่าแบบเคยกินนะบ่
โดย
โอ้ ตัวสาวตาแล้วเก่งในแบบ กินหยังก็ได้เบิด ตั้งแต่ได้ลูกมานี่บ่เคยได้แบบกินหยังพิษเนาะ
บ่แบบกินเฮ็ดกินก็แบบบางทีแบบใส่ผักอีหยังให้เพิ่นสร้างเพิ่นแล้วก็ลงซีมก็บ่ได้เป็นหยัง
โอ้
ก็ได้
ก็ถือว่าเก่งอยู่ผู้ใดบางเทื่อไม่รู้อ่อนผู้บางคนนะที่กินซื่อก็ยังเจ็บหัว
โดย
วินหัววินหาง
ถ้าผิดก็เฮาแล้วเป็นโทษ
<laughs>
สู่เพิ่นกิน
บ่กินอยู่
แต่ว่าเคยกินอยู่บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โอ้เก่งหลาย
กินอยู่เอ้ย
ทำคือทางแถวบ้านเฮาหรือพี่น้องเฮานี่บ่ได้มีไผกล้าเด้
โดย
กินแต่ปลาขาวจ้ำเกลือเลยนะแห้งจอยแล้วสาวต้านี่จะพอได้จังพี่ขึ้นเนาะ
กิน
กินหยังก็ได้
โดย
ช่วงอันเราได้ลูกใหม่ๆเนี่ยจนตกใจบ่เห็นแล้วประมาณ2มื้อ3 มื้อ
คลำมะลิตอน
จนจอยแล้วก็ได้ กินสมยำแรง
เอาไปพา
กินหนึ่งยำแรงบ่นุ่มบ่กินบ่บ่นุ่ม แต่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นมาดำเนินต่อตอนเช้าเนาะแต่ว่าเรื่อง
โดย
เงินซื้อน็อตน่ะแม่นบาต้าเป็นคนให้เนาะ
โดยเพิ่นให้แล้ว
เลยหาแววก็คือสิบ่ได้ให้เพิ่มเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดตอนเช้ายันขึ้นมาบ่ทันก็ให้บ่นุ่มเพิ่นแล่นไปซื้อให้ก่อน แต่ว่าก็คือสิฮอดยามเที่ยงอยู่ดอก เผื่อแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้อกินเมี่ยงน้ำกันพี่น้อง เมี่ยงหมักเดือน้อย มันยังบ่ทันได้ใหญ่หากระเป็นเนาะ
โดย คุยมาหุงเนาะ
สบายเด้อสาวต้ากินยังบ่ค่อยพิษเนาะ
โดย
สะออนอยู่นะนี่การได้ลูกได้ผัวมากอะ สบายที่เรานี่
อีกพอดีจับหลานเสร็จ นะ แค่นี้
เฮ้ยแต่ว่าอยากต้นกล้า ใส่มาลูก
ตอนแรกก็เรื่องหลังคาคืออาจจะได้มีงบมีหยังแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันมีเนาะ
ยังไม่ได้มี
ทางเฮือนเอโมเพิ่นหรือว่าสามโมเพิ่นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันได้มีงบเรื่องหลังคา
แม่น ลูกกะ
คืออยู่ยากเลยมื้อนี้ สาวต้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วเบิ่แล้วบ่
นึ่งแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นมาเฮ็ดตอนเช้าก็ มีแต่สิเอาเงินให้สาวต้าไปซื้อแนวกินให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เพื่อมาเพราะว่า มาช่วงแลงเอาว่าจังซี่ซะ พอขึ้นจากไร่นาจะได้มา
โดย
แต่มื้อนี้เพิ่นก็บ่โดนปานใดเนาะบ่ค่ำ
โดยบ่โดน
เจ้าเพิ่นก็เพื่อตัดไม้แหน่ ปูแหน่ ถ้าเพิ่นมาสวยแหน่ก็ ช่วงเที่ยงอาจสิแล้วเนาะเอื้อย
โดย
สังกะสีสองแผ่นเนาะมื้อนี้ นอดปัดลืม ตากินตอนบ่ไหวมันกัดลิ้น <laughs> เฮ็ดน้ำกัดลิ้นน้ำ ไปการเฮ็ดบ่เมื่อคืนนี้
โดย
อันทั้ง
ไปไปกับ
สาวหมู่เพิ่นได้หลายอยู่บ่
บ่ซ้ำแม่น้องน้ำหวานเนาะ
มันจะเป็นอะไรวะ
ป้าถือว่าแล้ว
เพิ่นมีแต่ได้ไข่มันไข่หยาบง่ายเด้อเพิ่น
บ่ได้ก็คือทางชุเจ้านี่ได้แต่ได้ดอกเถาบ่
โดย แบบมันบ่เอ่ยคันเห็นไข่ก็เห็นน้อยๆน้อยๆนะลาวแบบว่าคันเห็นก็ซ้ำพี่โลดลาวบัด
เออ หวยแล้วคือดวงดีแท้เนาะแต่เพิ่นเจอเพิ่นเจอแต่ดอกใหญ่เลยบ่
โดย
เป็นไข่เพิ่นกินพอดีแซ่บเลย
งั้นมันเป็นไข่อมดอกปลูปลูนะ
งามพอดีงามพอดีแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่ากินออกไว้มันกัดลิ้น
อืม
อันหยังก็เนาะหัวสิไข่เนาะ
คือสิไข่
มันเลยเผ็ดแบบนี้ ป้าจ้ะ ไปแล้วก็ เพิ่นนี่คือสิเซาดีแล้วเนาะกินหยังก็บ่ได้คาร่ำแล้วเนาะ
โดย
แม่
ใครอยู่ซั่น คือสาตาก็บ่มีคาร่ำเลยเราเพราะว่าเราบ่ได้พิษ
กิน กินไปเลย
ช่วงบรรยากาศดีนอนไว้เนี่ยโอ้รถเราคือมาดังแท้ เอาจนแบบสาวๆต้องแนมเลยนะเรานะถ้าบ่แนมบ่ได้เนาะเสียงรถเราดังเด้
คือมีโจะเนาะรถแล้ว
<laughs> ไม่กินโจ้
บ่ได้อ่ะกินมันน้อย
บ่ขี่แบบบ่ได้ก้มไปเนาะ
แม่นสบาย
นั่งซื่อ
บ่เวลาอันทางเพื่อนคือสิบ่ พลาดให้เรานะคือสบายแฮะ
โดย
เอาเนาะ เอาเงินให้สาวตาเพิ่นไปซื้อนะอยู่เนาะกินเนาะพี่น้องมื้ออื่นยามมาบ่ทัน แต่เทื่อเบิดประมาณเท่าไหร่เอื้อยไปซื้อ
โอ้ยซื้อเฮาซื้อบางทีก็ซื้อซี้นหมูโลนึงโลหนึ่ง85
โดยเนาะ ให้สาวตาเพิ่นไว้ซื้อแล้วกิน120,000เนาะเอาอยากไปซื้อให้สร้างมื้ออื่น
โดย ขอบใจเด้อสาวแวว
ว่ายันมาบ่ทันช่วงเพิ่นตอนเช้าต้องมาตอนเที่ยงว่าบางเทื่อเฮาสิได้แวะซื้อได้กินมา
โดย โดย
ช่วงเที่ยงนะ มื้อนี้ว่าสิแวะซื้อแล้วแต่ว่าเพิ่นผัดว่าบ่ได้มาเฮ็ดก็เลยเพิ่นมาเฮ็ดแล้วจึงกินพร้อมกันเพราะว่าทั้งพ่อฮักเพิ่นที่เพิ่นช่วยเรื่องราคานี่แหละ เพิ่นว่าซื้อรับซี้นมาให้สู่สร้างเพิ่นกินแน่ว่าสิซื้อมามื้อนี้ผัด
โดย
เพิ่นบ่มาเฮ็ดหยังก็สิบ่มา
บุญที่ว่านุ่มซื้อ
อยู่บ้านเพิ่นก็ขายบ่รับซี้น
บ่แบบเฮาซื้อเป็นโลดงเห็นแล้วมาเฮ็ดเองเด้อ
ต้องเห็น
ระวังสตาร์เฮ็ดเองกับซื้ออันใดเป็นแซ่บกว่า
ค่ะ <laughs> เฮ็ดเอง
ฮะ เฮ็ดเองแซ่บกว่าบ่
โดย
ยองสิมือเจ้าของบ่จ้า
<laughs>
เพราะว่าจังได๋เดี๋ยวเฮาก็สิลองซื้อมาอยู่ตัวเพิ่นเฮ็ดแล้วนะทางซิโน
โดย
มันบ่คายเครื่องติเนาะ
บ่พาย
บ่ค่ะ
เพราะว่าก็บ่เคยกินลาบซี้นทางโรงเรียนจักเทื่อดอก
โดย
ซิโนก็เคยอยู่ แต่มันก็ฝีมือแต่ละคนบ่คือกันหั้นนะสาวต้าแล้วก็มั่นใจฝีมือแล้วเนาะ
โดย หากบ่แม่นเองก้อยได้
ไผ
ผัวก็
พูนทางบ่นุ่มพูนเนาะ
โดย
บ่นุ่มเจ้าเฮ็ดเองกับซื้ออันได้แซ่บลาบซี้น
ผัวเฮ็ด
ว่าแล้ว
ทางนั้นหนูมันยังบ่มั่นใจเนาะแต่สาวต้ามั่นใจฝีมือผัวพี่น้องเอ้ย
แบบนั้นแหละเฮาแบบ อยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะ
โอ้ ทำอยากเผ็ดนี่ยังว่ามีหมกพริกให้กัดอยู่แล้ว
โดย
แต่นี่ก็ ซื้อเองซื้อมาเฮ็ดเองก็แบบนึงเนาะเราซื้อตัวที่เพิ่นเฮ็ด
แบบเพิ่นเฮ็ดแบบมันบ่เผ็ดเลย
ก็แล้วแต่เราสั่ง
อืม อืม
<laughs>
แต่สาวต้าได้บ่อื่นที่ซื้อเองจ้ะ
สิให้ผัวไปแล้วก็ เฮาว่าสิซื้อปีกเป็ดมาปิ้งให้เพิ่น
เอาซื้อปีกเป็ดเนาะแล้วเฮาน่ะ
โดย
สิลองซื้อลาบซี้นมาตอนเที่ยง
โดย
ว่าพอเราสั่งไว้ให้ไปซื้อลาบซุงลาบซี้นมาที่อยู่ได้กินมาสู่เพิ่นกินว่า
โดย
พอดีฉลองเฮือนแล้วเลยนะเนาะ
พอเว้านำเพิ่นเพิ่นก็ว่าเออเพราะว่าเฮาว่าสิซื้อรอบหน้าซื้อปีกเป็ดว่ามาปิ้งเพิ่นว่าเออซื้อปีกเป็ดก็ได้ว่ะ
เออ
พอกินหมูกินดูเนาะ
แม่นกินคุมื้อมันก็บ่
เปลี่ยนอาหาร
แม่น
ได้เลย
สิ้นหมูแล้วก็ยาสิ้นหมูบัดเปลี่ยนใส่ปลานิลเอ้ย
แม่นๆมาแล้วกินคุมื้อมันก็ สิจักสิว่าใดมันกินเรื่อยๆเนาะมันก็บ่แซ่บแล้วเฮาก็บ่จักความสิเฮ็ดอันนะสิเฮ็ดเมนูใด
โดย เพิ่นก็ เพิ่นว่าเอ้าปีกเป็ดมาปิ้งก็ได้ว่ะแล้วก็ตำมักถั่วนำ
อืม แม่นๆอันนั้นก็แซ่บ
โดย
ตำบักถั่วหรือบักหุ่งเนาะ รสลับแล้วบัดนี้
นะ
แม่เพิ่นคุมกินนมบ่ยอมกินเนาะนมแม่
ยังบ่กิน กินมันดูด
ผัดอันแว่นดูดเฉย เพิ่นว่าจะลูกเพิ่นปากแหวป้ายุงตัวใหญ่แท้นี่
เออบ่ว่าเออไอ้ยุงนะ
ตัวมันใหญ่นึง ยิ้มมาแล้วบ่บัดนี้
อิ่มแล้ว
อืม
กินบ่ไหวค่ะนะมันกัด
แค้นแทั้งแค้นทั้ง
กัดทางแขนแน่
โหที่คาย
กับเพชรแน่
บ่หักกัดก็โอเคอยู่
เพราะว่ามันบ่ได้เพชรนำบักพริกปานใดเพชรหัวสิไข่ สิได้หาทางกันสาวหมู่เพิ่นเรื่อง YouTube ได้กดอยู่ที่อันนี้ เพราะว่าอันเฮ็ด YouTube ก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเวลาก็มันบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย
2 เดือนจึงได้100
2 เดือนจะได้100เนาะคือกัน
แม่
เพราะว่าสาวเวียวตอนเฮ็ดเวียกเวลาก็ตอนถ่ายคลิปอยู่ในเฮือนก็เดือน2 เดือนจะได้เทื่อนึงหรือว่า
แม่น
3 เดือน
อันนี้ก็
ช่วงไหนวิวบ่ขึ้นนะ
ตั้งแต่เดือนหลังเนาะหากันมาเต็มมื้อเช้านี่เต็มร้อยนะ
โอ้ แล้วก็เดือนสิมาได้กดเนาะ
แม่นตั้งแต่ ก็คำว่าอันนั้นก็ยังบ่เคยกดจักเทื่อหั้นนะเพราะว่ารอบที่แล้วก็ได้หมื่นปลาย
คุณ นุ่ม
เพราะว่าเราสะสมกันรายเดือนตอนนั้น
นุ่ม ดูปูมองนอนใต้ไฟ
โอ้บ่แล้วก็สะสมไว้แล้วทางเอาบัดเดียว
แม่น
โอ้ใครอยู่ซั่น
แล้วก็หากันได้อีก100มื้อนี้
คือสาวเวียนี่สะสมบ่ได้บ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย คือเห็นอยู่
บ่แม่นสะสมแนวใดบ่เป็นกด
โอ้ บ่แม่นหยังอันบ่แล้วว่ามันเข้าในบัญชีเฮาเลยแม่นบ่
แม่นเข้าบัญชีแล้วก็แบบว่าอีกอย่างบ่อยากเข้าธนาคารหั้นน่ะมันช้า
อืม
อีกอย่างเราบ่เป็นคน
เฮาเข้าห้านอันจังได๋ห้านเพิ่นรับโอนเงินนี่ก็ได้
แม่น
ลูกคือนอนก่อนเด้อ
แต่อีกอย่างก็ยังบ่เป็นเฮ็ดแล้วก็เลยปะให้มันหลายซะก่อน
โอ้ ก็หมายบ่เป็นเฮ็ดนี่บ่เป็นเฮ็ดบ่ได้บัดนี้
ก็
ตอนโอนบ่
โอนแม่นหลายอย่างเพราะว่าเราบ่เคยหั้นนะ
โอ้ เพราะว่าแล้วเรื่องโอนเงินนี่ก็ ถ้าว่าเฮาเคยแล้วก็สบายแต่ว่าเราก็ตั้งแต่ตั้งบัญชีมานี่เคยโอนไปหันไปนี่บ่
แม่น ยัง
บ่เคยเนาะ
ยังบ่เคยแล้วก็ยังบ่เคยเข้า
บ่เคยก็ดีอย่างหนึงพี่น้องเอ้ยสาวแววสิเว้าเนาะเรื่องแบบนี้นะ ชีวิตสาวแววก็บ่เคยโอนจังซี่แหละเนาะเฮ็ดมาใหม่เนาะบ่จักหันนะเฮาบ่เคยจักเทื่อ
แม่น แม่น
บ่เคยโอนแล้ววันนี้พอได้ลองโอนมาวันนี้เงินมันบ่ได้อยู่ในบัญชีวันนี้นะ
แม่นเราย้านยามว่าซั่นนะเลยสะสมก่อน
เห็นเครื่องเนาะเออส่งตัวนี้งามเนาะจัดไปสินะแบบถ้าว่าเฮาพอมีหันนะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวว่าเวลาก็เฮาคนเฮาเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะเครื่องท่านน่ะส่งเสื้อพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องอยากได้
แม่น
ผู้ชายก็คือกันแต่ว่ามันก็ บ่คือกันเนาะเฮาก็บ่ฮู้หันนะสำหรับเฮาเป็นผู้หญิงเฮาเพิ่นฮู้
แม่น แม่น
เงินนี่มันบ่อยากอยู่ในบัญชีคือเก่าหลังจากที่ว่าโอนเป็นใช้เป็น
แม่น นั่นแหละก็เลยอดไว้ <laughs> สะสมไว้ถ้าแบบว่าเราเคยกดเทื่อหนึ่งแล้วมันกดเรื่อยๆหั้นนะ
แต่ว่าช่วงเฮาบ่เป็นสินะสำบายทบิดเนาะสั่งเครื่องก็ยังบ่เป็นนะมันสิว่ากรุณาสแกนไม่นงไม่หน้าเนาะมันบ่จื้อรหัสมันจะหัวเจ้าของ
แม่น <laughs>
เพิ่นเทื่อสิโอนเงินกันสิแล้วจับโทรศัพท์อยู่แคมทางรถวุ่นๆเนาะ <laughs> ยิ้มว่ะเนาะเออยิ้มให้หน้าตรงบิดซ้ายบิดขวาหรือว่าอ้าปากอ้าเอาไปสิ ก็อยากหัวเจ้าของก็อยากอายแล้วตอนนั้น
แม่น
แบบอู้แบบพอจื้อรหัสแล้วก็สบาย
อ้าว มันได้เห็ดไปด้านหรือบ่
เฮ็ดอะไรใด
ก็เฮ็ดอีหลีหากแต่มันบ่คือแบบว่าใน
โอ้
TikTok เนาะแต่ใน TikTok มันเกิน
แม่น มันเกินไปใน TikTok ที่เขาเฮ็ดนะ
แหม เอาแขวสองเหลี่ยมเมีย
เออ
แต่อยู่นี่ก็เฮ็ดแต่
เห็ดไปนั่นโอ้ยยานั่นเอง
เอ้าว่าอยู่ห้องเนาะสิไปโอนเงินให้เพิ่นผัดน้องเทื่ออยู่ต่อหน้าเพิ่นเนาะว่าตัวเองบ่จื้อรหัสบ่ใส่รหัสถ้าบ่ใส่รหัสก็คือสแกนหน้านะ
แม่น
มันได้เห็ดไปได้เห็ดหมดติ
แม่น
เอ้ามันบอกจังใดก็มีแต่ว่าเฮ็ดหน้าตรงยิ้มหรือว่า เอียงซ้ายเอียงขวาบางเทื่อก็ไม่สิได้แล้วได้บ่นุ่มอ้าปากพร้อม
บางทีก็บ่อันนั้นมันสะท้อนแสงก็บ่ได้อีก
ยันว่า
แม่น
ฉัน อันนั้นยันว่าที่อยู่ซื่อก็ได้
โอ้เฮาไปจากอายเนาะ
บ่
หลายอย่าง
เฮาไปข้างนอกมันบ่คืออยู่ในเฮือนได้บัดนี้ แต่ว่าช่วงนั้นพอหาคนเบิ่งมันละห้องรหัสจึงจื้อจังว่าสะดวกแน่
อืม
ตะกี้ว่าบ่กล้าโอนเงินไปข้างนอก เพราะแล้วก็ บัดเฮาเป็นก็เฮาเป็นก็สบายทุกคนเวลาเฮาจำเป็นมากแล้ว
แม่น นั่นแหละอีกอย่างเราก็อยากสะสมเงินแบบว่าให้เวลามี
แม่น
เรื่องจำเป็นก่อนหั้นนะ
แม่นดีแล้วเนาะ
มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งที่เราบ่เป็นมันก็
แม่นแล้วก็ถ้าเฮาเป็นมันก็คือ
แม่น
จังได๋แบบสิ่งที่เฮาบ่รู้เฮ็ดให้เฮารู้หั้นนะ
แม่น
กินดีก่อนเด้อเอ้ย
ทีเดียว
อีกอย่างถ้าเรามาไว้ในกระเป๋าแล้วมันคือมันง่ายเงินในกระเป๋าเนาะอยากซื้อหยังซื้อแบบซี้นะเราก็บ่รู้แบบว่าเพื่อสิได้มา
เอากินกิน แม่นจวดจวด แม่น แม่นถ้าว่าในบัญชีเฮาผัดเพื่อเฮาสิได้ไปโอนไปหยัง
แม่น แม่นบัดนี้เราบัดสอบเข้าธนาคารมันบัดคนหลาย
มันบ่ได้อยู่ในกระเป๋า แม่นก็เฮาผัด บ่แท้ครั้งแรกในชีวิตเข้าธนาคารคำสั่นก็บ่ได้เข้าเนาะเพราะว่าเฮ็ด YouTube ไปเปิดบัญชี หวยเพิ่นนั่งบ่อนใดเนาะว่าซั่นเปิดประตูก็เปิดบ่อนใดวะนะ
แม่น
จักสิแบบใดเนาะว่าแล้วก็ตลกเจ้าของอะนะ
แม่น ครั้งแรกเนาะเราก็เข้าไปบ่คืออยู่เรือนเราเดะ
แม่น แต่ว่าก็ว่าเฮาบ่จักแล้วเฮาต้อง
เดี๋ยวเขาริมหมากแล้วเนาะ
เป็นคนที่ว่าฉลาดเว้ากับคนอื่นฮะ
ต่อไปเปิดเอง
แม่น
กับบางคนนี่แบบ บ่กล้าเว้ากับคนอื่นนี่บ่เป็นเด้
เราพื้นไปบริมาณเลยเอ่ยเฮาบ่
อืม
<laughs>
เคยไป
เออ
<laughs> แล้วก็น้องโมถามหมู่เลยแล้วชื่อเครื่องอันหนึ่งจนบ่หานจ่ายเงิน
เออ โอ้
บ่เคยเข้า
เนาะ เพราะว่าเพิ่นต้องจับบัตรคิวแม่นบ่เฮาเข้าไปธนาคารนี่ย่างเข้าไปหวยหมู่เฮ็ดจั่งใดวะ
แม่น
ไปนั่งปอกหวยหมู่คือเอิ้นชื่อบ่เขาเฮ็ดได้นี่เฮาต้องแบบใดนี่ว่าได้บ่ได้ฮู้เด้
แม่น
ยุ่ง
อีกอย่างเราบัดเนาะต้องได้กรอกเอกสารอีกตอนเข้าบัดนี้เราบ่เป็นเราก็ต้องได้ให้รปภ.เพิ่นเฮ็ดให้หั้นนะ
แม่น แม่นบางเทื่อก็ให้หมู่ที่ว่าไปนำกันนะบางคนที่เขาไปกับเอื้อย
แม่นหากตอนเราไปเราไปคนเดียวแต่ก็ให้รปภ.เพิ่นนั่นน่ะให้แล้วก็ให้เพิ่นกินน้ำกินใน
มันยุ่งบ่ อืม แม่นแหละ
เพราะว่าเราก็บ่เคยเข้ากลับมาเข้าตอนเปิดบัญชีตอนที่ YouTube นี่แหละ
แม่นเฮาก็แบบแต่ก่อนคือแบบใกล้คือสิ่งใดที่เฮาบ่ฮู้จักนี่เฮาคือแบบโง่หั้นนะแบบคือว่าปึกแท้หยังก็บ่ฮู้บัดพอ
แม่น แม่น
เฮ็ดได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วเฮ็ดให้เฮารู้โลกกว้างขึ้นหั้นนะจากที่ว่าโลกหอมๆแล้วมันก็ค่อยยะออกยะออกไปสิ
แม่น
สิ่งที่เฮาบ่รู้สิ่งที่เฮาบ่เคยก็ได้เคยได้เฮ็ด
เราก็แบบว่าได้มีประสบการณ์หลายๆอย่าง
แม่น ประสบการณ์ในชีวิต
แต่คือ YouTube นี่แหละเนาะแรกๆเบิ่งคนอื่นเฮ็ดคือง่ายแบบซี้นะมาเจอกับเจ้าของ
แม่น บ่ได้ง่ายเงินก็บ่ได้ค่อย
<laughs> บ่ได้ง่าย แม่น
สิได้เฮาคิดเบิ่งว่าเออหมู่คือสิได้เงินเนาะ
แม่น
บัดพอเฮ็ดจริงๆแล้วมันก็บ่ได้คือเฮาคิด
จริงๆ บ่ได้ บางครั้งแบบว่าวิวขึ้นอยู่แต่เพิ่นบ่เบิ่งโฆษณาให้ก็
แม่น บางคนก็ถือว่าโอ้วิวเราดีเนาะบัด
แม่น
พอจริงๆแล้วบางเทื่อโฆษณาเพิ่นเบิ่งให้บ่หลายเงินก็บ่ค่อยได้เนาะ
บ่ค่อยได้อีกอย่างเราก็เนาะบ่รู้เงื่อนไขของแต่ละคน
แม่น
เห็นแต่ภายนอกหั้นนะแต่อันที่จริงทางใน
แม่น
<laughs> ไผก็พอไผพอมันว่าซี้
แม่นถ้าไปบ่เจอกับตัวเองบ่รู้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่รู้
ก็แม่นอยู่เป็นบางคนบางคนก็ได้แท้
แม่นได้
นั่นก็ขึ้นกับ แต่ละคนบางคนก็บ่ได้บางคนก็จนท้อเฮ็ด
ก็บ่ได้ พอ
จนไปต่อบ่ไหว
<laughs>
โอ้ บ่นุ่ม ดองเจ้าคือนานมาแท้ดองเจ้าเฮ็ดหยังน้อ
โทรมึงดูหาเอ้ย
เนาะ
บ่ยันแบบหลุด
เป็นหันเป็นนี่จังเนาะ
นั่นนี่นะ แม่น
เพิ่นไปไส
หรือว่ามันน้ำมันบ่จัก
ลงเฮือนพอบัน
อ๋อ
ไปไปเลยไปนี่บ่มา
หรือว่าเพิ่นแล่นลงมา
อาเวียดก็ยังบ่มา
เพิ่นอยู่เฮือนน้องปลาได้เห็นออนอยู่เบิ่งโทรก่อนเด้อ ต้องโทรก่อนคือมีจิดีแท้เนาะการปล่อยเอียนลงตุ่มมานี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นจังได๋รถบ่ได้ว่าน้ำมันบ่บ่นุ่มเพิ่นว่า
รถเบิดน้ำมันตะนุ่มเป็นเส้นแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเองบ่อยากเบิ่งเองเนาะ
รถเบิดน้ำมันโว้ยบ่นุ่มเฮ็ดเช่นแล้ว
เออเว้าไปแล้วว่าเองบ่อยากเบิ่งเอง
เส้นตะดองลีเอาบันไดก็ว่า
จะได้เบิดอหลีบ่หรือบ่ตัวนี่
บัญชีเว้าตัวนะจอดไว้ตัวยืงอยู่
ฮอดใส่แล้ว
ย่างมา
เรือนน้องปลานี่แล้วนี่นะถ้าให้อันลูกให้เราเมื่อชื่อให้
ป้าที่โท
อืม
แนวน้ำมัน
ปวดโพเฮ็ดเส้นดองดอกเห็นว่าก็ได้
จ้อยว่า
ยืมไปมื้อเดียว
ตะดองตะดองก็บอกกันเด้มันหน่อยก็หน่อยตลอดนี่ว่า
หน่อยโพดเนาะหน่อยจนเบิดอหลีจนเคาะ
เอ
โอ้มันก็
อใช้เจ้าโตกันนะเมื่อนี่จัดการเป็นคน
พุ่นเด้พุ่น
<laughs>
นี่จุคุย
ว่า
อย่าไปโทษหมู่ไปช้างเองบ่เบิ่งเอง
เออคอยจอดในแคมเรานี่ ตะนุ่มพวกบ้านพวกมันเฮือนพวกนี้บ่นี่มาเนี่ยมาเนี่ยเอาคุณว่าประมาณรถเบิดบ่คุณว่าเออแม่นนะ
<laughs> เพราะว่าเองก็
โอเคโอเค
เป็นได โอเคฉันเนาะฟ้าใส่ฟ้ามาได้คำแล้ว
แล้วเองก็ใส่เองก็ขี่ไปแน่
<laughs> แต่ว่าเฮ็ดหยังน้อเป็นหยังน้อว่า เอาเนาะน้ำมันเบิดอีดีพี่น้องเอ้ย
ว่านั้นสอง เที่ยวหนึ่งอะเนาะ
บ่นุ่มจะเติมเท่าไหร่น่ะ
โอ้ยเติมน้ำมันตั้ง10,000
โอ้ยจำพอแล้วฉันเนาะเพื่อเราบืนกินตมแล้วอีก
มันสิหลายเพียงทำลายไก่
ช่วงนี้น้ำมัน10,000ก็ไม่หลายเด้
โอ้ยกวดอันนี้บ่เต็มซ้ำนี่เอ้ย
แม่นน้อยเดียวนึง
<laughs>
ซำนี่น่ะ20,000ผมจักแหละ
เช้า
ซำนี่นะเต็มนะ
แม่นทางบ่เต็ม
แม่นโพดโพอะไรพี่น้องเอ้ย
เพียงนี้ เช้าซื้อในทางออก
เนาะมืดจะว่าแบตข่อยลักดับปะดับจัก
คำห้ามเบียดจะ ห้ามเบียดเขาเพียงพอ
มังแต่เว้าเนาะ
เพียงพอ10,000
อ๋อตัวสตาร์อิ่มแล้วบ่
อันของเช้าเติมมื้อนะ
ดูอิ่มเลย
เช้านี้นะฮะ
เออ
เออ พาทุมืดคักเปิดเพชรก็บ่ได้บาดนี้ เพื่อนทางเอื้อยหมู่เพิ่นก็ไต่ไฟแหละผู้มื้อนี้เมื่อมืดอีหลีมื้อนี้
มันแต่ไฟ
บ่นุ่มเบียดเสียนตะดองแล้วจนเมื่อมืดอันนี้ น้ำรถน้ำมันเบิด
เด้คือสิแม่นและคันน่ะ
เมียนๆอยู่ข่อยว่า
ตาสีแดง
โธ่เนาะคำมืดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ เบิ่ง
มันใส่
เปิดไฟส่งไฟเศษก่อนไฟแสงก่อน เบิดก็เบิดแต่ละเครื่องก็ได้ เอาแจ้งบัดนี้เอาเหลื่อมตา
ว่าเมื่อตอนเที่ยวก็ได้อยู่ว่ะ อีกเป็นเมื่อสองรถก็รถเนาะ
สงสัยมาแล้วเนาะ
บ่แม่น
แม่ของไทย
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
จังได้นี่โอ้ ทางนี้ก็ยังบ่ยาอยู่ กินคือเก่า สมเสียมื้ออื่นนี่ก็คือเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะเพิ่นดำเนินต่อ
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าสิแล้วตอนจักโมงแต่ก็ได้เอาเงินให้สตาร์เพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินให้แล้วตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าเป็นตอนเที่ยงซาเวลก็สิแวะซื้อแนวกินมาให้เพิ่น สิเอาเป็นแนวกินสุกเลยแบบ เพิ่นจังบ่ได้เฮ็ด
บ่เอ้ยคันอันนั้นเฮาสิซื้อดอกซีนเจ้าเอาเงินให้
ซื้อมาเฮ็ดบ่
โดยซื้อมาเฮ็ดเอง
มาแล้วปีกเป็ดเด้อค่ะ
ปีกเป็ดก็ซื้อต่างหากได้
มันสิพอบ่
บ่เฮาก็เอาเงินน่ะออกก็ได้
โอ้เนาะ
ปีกเป็ดซบนึงเท่าใดก็
บ่ฮู้60บ่
นั่น
บ่แต่โดนแล้วบ่ได้ซื้อ
ເຮົາຊື້ເອງກໍໄດ້ ປີກເປັດ.
ດຽວ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເຂົາວ່າຄືຢາກກິນລາບຊີ້ນຕອນທ່ຽງຫຼືຕອນເຊົ້າ?
ກໍຕາມຊ່າງເພິ່ນມາ ຄັນຊ່າງມາກໍແບບຕອນທ່ຽງ.
ເອົາຕອນທ່ຽງ ເອົາ ມັນຈັ່ງແຊບ ລາບຊີ້ນນະ ຕອນເຊົ້າບໍ່ແຊບ.
ສະແດງວ່າເພິ່ນກິນເຂົ້າສອງຄາບ.
ບໍ່ ຄາບດຽວ.
ມານຳ
ຕອນເຊົ້າ. ອໍ
ຕອນທ່ຽງເພິ່ນກິນ.
ເຂົາຍັງຮອດໄປສີ
ເອີ ຕອນທ່ຽງແລ້ວກະຕຳ
ໄປເຂົາປິດແລ້ວ
ປີກເປັດ
ເອົາໄປຊື້ກໍໄດ້ ເອີ ຕາມກ່ອນເນາະ. ມື້ໜ້າເພິ່ນໜ້າຊິແລ້ວເນາະ ມື້ອື່ນແລ້ວເລີຍ.
ອໍ
ມື້ອື່ນກັນແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວກໍເຂົາວ່າຊື້ແລ້ວເປັນຫຍັງມັນຈັ່ງບໍ່ຍາກເຮັດ ຊື້ແບບເຂົາເຮັດເລີຍເລີຍ.
ເອີ
ຫຼືວ່າໝັກແນວໃດຊະ?
ຊື້ມາເຮັດເອງເອົາ ເໝືອນມັນງ່າຍ.
ໂອ້ ເພື່ອຈະຊື້ເຄື່ອງນຸ່ງເຄື່ອງໃນມັນຊິແໜ້ນໆບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ວ່າແລ້ວກະເບິ່ງໆເອົາ ຫວຍເນາະ ມືດຄ່ຳດຳປື້ອັນນີ້ ເຮົາກໍຢ້ານມັນບໍ່ພໍອີກເນາະ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ເພີ່ມອີກກ່ອນ ເພື່ອຊື້ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງຊື້ຫຍັງອີກ. ໂອ້ຍ ວ່າແລ້ວເຮົາກໍຊື້ຫຍັງມາ ມີຊີ້ນ ແລ້ວກະເຄື່ອງໃນມັນຕ້ອງໄດ້ຊື້ບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນ
ມາຕົ້ມ.
ເພິ່ນຈັດໃຫ້ເລີຍເດ້ ເຈົ້າຊື້ຕົນ.
ໂອ້ ຈັດຊຸດບໍ່?
ເປັນຊຸດເລີຍເດ້ເອີຍ.
ຊຸດເທົ່າໃດຊະບັດນີ້? ຢ້ານວ່າມັນບໍ່ພໍ ຢ້ານວ່າຊຸດແສນປາຍ.
130,000.
130,000 ຊຸດໜຶ່ງນະ ແບບເພິ່ນໃຫ້ເລີຍ ທັງເພຍທັງນັ້ນນະ.
ເອົາ ແລ້ວກໍເຮົາເພີ່ມໃຫ້ອີກແສນໜຶ່ງເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໄວ້ຊື້ອີກ ເພາະວ່າທັງປີກເປັດທັງຫຍັງ ທັງປີກເປັດ ແລ້ວກໍທັງຊີ້ນເພິ່ນມາລາບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນກໍເຂົາວ່າໜຶ່ງມານະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ເຮົາຢ້ານແບບວ່າເຮົາມາຄ່ຳແດ່ ຢ້ານເພິ່ນກິນ ຢ້ານເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າກ່ອນຫັ້ນນະ ຢ້ານມາຄ່ຳເພື່ອຂຶ້ນຈາກໄຮ່ນົງໄຮ່ນາ.
ແມ່ນ
ກະດອງມານຸ່ມ
ເພາະວ່າເວົ້ານຳເພິ່ນຫາວ່າຊິເອົາປີກເປັດໃຫ້ເພິ່ນກິນ ເພິ່ນກໍວ່າ ເອີ ເພິ່ນວ່າຢາກຢູ່ ເພິ່ນວ່າມາປີ້ງ ແລ້ວກໍ
ໂດຍ ໂດຍ
ເພິ່ນວ່າ
ມີແຕ່ວ່າເອົາເງິນໃຫ້ສາວຕ້າເພິ່ນຈັດການເອງເລີຍເນາະ.
ໂອ້
ຍເນາະ ລົດບໍ່ມີຕາບາດນີ້ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ບຶ້ນໆມາ. ເອົ້າ ບໍ່ເຫັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຶ່ງມາ ເພາະວ່າຄືວ່າແຫຼະ ຄືແຕ່ລະມື້ຄືເຈົ້າເຫັນແລ້ວ ມາເປີດຄ່ຳແລ້ວ ມັນກາຍກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວເດ້.
ໂດຍ.
ມັນຄ່ຳເພື່ອມາຮອດ ແລ້ວກໍໄລຍະທາງກໍໄກເດ້.
ໂດຍ.
ວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ຕ້າແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຂັບຈວດຈາດຄືແຕ່ເກົ່າ ນີ້ກໍຄ່ອຍເມືອ ເພາະວ່າຄືນັ້ນແຫຼະ ພວງມາໄລມັນເຄີຍເກີດບັນຫາ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າຂັບໄວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຊັ້ນແຫຼະເອື້ອຍ ເມືອກ່ອນເນາະ ບາດນີ້ພໍ່ຕ້າເພິ່ນມາແລ້ວພຸ້ນ. ໂທ້
ໄດ້ຫຍັງເດ້
ໂອ້ ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຕົວລາກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີເອື້ອຍ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ຕຳເອື້ອຍໝູ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຄ່ຳມືດພ້ອມ
ໃຈຫຼາຍ
ເອື້ອຍໝູ່ວ່າຊິຖ່າຍຄລິບຊິເຫັນຮຸ່ງບໍ່?
โอ้น้องหมู
โอ้
กินส้มบ่
โดยกินส้มมาโดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะ สบายดีมีหยังตำจังอันนั้น
เอาเนาะ
ตำมาหัวสิขายกับบังเดืออ้าย
ตำเมียง
อ๋อโถ่
กินก่อนจากมื้อ
เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้
โอ้ค่อยค่อยก่อนค่อยค่อยก่อน
อ
บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
จังใด
กูเกินกู
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปให้เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ขอตัวลาไปก่อนขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
แซ่บ ไปไปไง